สิ้นสุดการรอ ทายาทแรกนักร้องดัง กัน ณภัทร ประกาศข่าวดี เปิดตัวพร้อมอุ้มสมาชิกใหม่เข้าบ้าน นักร้องนักแสดงหนุ่ม กัน ณภัทร โพสต์ภาพและคลิปสุดน่ารัก ทั้งอุ้มทั้งหอมทั้งฟัดเบบีตัวน้อย พร้อมเผยว่านี่คือหลานน้อยคนแรกของบ้านชื่อว่าน้องคิน โดยหนุ่มกันแคปชั่นว่า ฉันมีหลานแล้ว หลานคินลุงกัน ท่ามกลางคอมเมนต์ทั้งจากเพื่อนดาราและแฟนๆ เช่น หลานน่าชังมาก แล้วลุงกันไม่อยากมีของตัวเองบ้างเหรอคะ แฟนคลับต่างคอยเลี้ยงหลานกันน้อยอยู่นะ คิดว่าต้องเป็นพ่อที่ละมุนละไมมากล่ะ น่ารักน่าเอ็นดูจังเลยทั้งลุงทั้งหลาน กับหลานชายคนแรก ทุกคนในบ้านคงตื่นเต้นและเห่อกันน่าดู รอลูกของน้องกันเลยนะคะ กันและแฟนคลับคงจะหลงกันหนักแน่ๆเลย อีอีหากย้อนเรื่องราวของหนุ่มคนนี้เป็นอีกหนึ่งนักร้องรับเชิญในรายการดัง กัน ณภัทร กันเผยว่าตอนนี้ move on มีคนคุยแล้ว เปิดใจถึงเรื่องราวความรักที่ผ่านมา และถึงดราม่าที่เกิดขึ้นด้วย หนุ่มกันได้เล่าว่าตอนคบกับนางเอกสาว ทิสาวรีทิสาลิมธรรมหิศร คบนานถึง 7 ปี ตนเองมาจากการประกวดเวทีเดอะสตาร์ซึ่งเป็นการประกวดที่มีฐานแฟนคลับอยู่แล้ว ตนเองก็เลยรู้สึกว่าถ้าวันหนึ่งถ้ามีแฟน กลัวว่าแฟนคลับจะไม่ชอบ และไม่มีประสบการณ์ในวงการ ก็เลยตกลงฝ่ายหญิงว่าไม่ขอเปิดตัว ซึ่งเขาก็โอเค มีไปดูหนังกัน แต่ก็เข้ากันทีละคน เวลาออกก็ออกทีละคน สำหรับอดีตแฟนสาวมารีเบรินเนอร์ ตอนแรกที่ทั้งคู่ตัดสินใจเปิดว่าคบกัน ก็ลุ้นมากว่าจะออกมาเป็นยังไง ก็เลยตกลงว่าจะเปิดตัวแต่ต้องเป็นหลังละคร on air เพื่อจะมีกระแสคู่จิ้นเกิดขึ้นมา ทำให้มีแรง support มากขึ้น ฝ่ายหญิงเป็นคนที่ให้สัมภาษณ์ก่อน ตนเองก็เลยโพสต์เฟซบุ๊กว่าขออนุญาตทุกคน ทุกคนก็ให้การตอบรับดี รู้สึกดีมากๆ เป็นความรู้สึกที่มันฟูมาก พอเริ่มคบไปเรื่อยๆ ได้ทำหลายๆอย่างด้วยกัน ความรู้สึกมันเต็ม มารีเป็นคนที่ทำให้เปิดโลก ตนเองไม่ใช่คนที่มีเพื่อนเยอะ มีประมาณ 4 คนในวงการก็มีไม่กี่คน ตนเองไม่ดื่ม ไม่สูบเลย แต่นั่งด้วยได้ ทั้งคู่ก็พยายามปรับ และหาตรงกลางไปด้วยกัน ในวันที่เขาต้องไป ตนเองก็รู้สึกว่าเหมือนเพื่อนหายไปคนหนึ่ง ก็กลับมามีโลกส่วนตัวสูงเหมือนเดิม ถึงขั้นสวดมนต์ทุกวัน ช่วงที่เลิกมันไม่ได้แค่เลิกกันแค่2คน แต่โลกมันรู้ เจอหนักมากๆ จนรู้สึกว่าใช่ชีวิตที่เราต้องการเหรอ 10 กว่าปีที่ผ่านมาตั้งแต่เข้าเดอะสตาร์ เราอยากทำงานให้ทุกคนเห็น อยากร้องเพลง อยากเล่นละคร แต่สิ่งเหล่านั้นไม่เกิดขึ้นเลย แต่มีคอมเมนต์เป็นพันๆเลย ตอนที่โดนกระแสในทวิตเตอร์หนักๆ ตนเองรู้สึกว่าอยู่ไม่ได้ ตนเองเป็นคนที่แคร์คนอื่นมาก แม้กระทั่งคนที่ไม่แคร์เรา เช่น บอกว่าให้มารีรีบหนีไป ทั้งที่ตอนคบกันทุกคนก็บอกว่าคู่นี้เหมาะสมกันมาก ทำไมตอนเลิกกันถึงดูแย่ขนาดนั้น ตัดบางคลิปที่ดูแย่ออกมาตอนที่นักข่าวมาถามด้วยความที่เป็นคนพูดไม่เก่ง ตอบคำถามไปเรื่อย ไม่มีคำที่ทุกคนอยากได้ยิน แม้กระทั่งตอนที่อยู่กับมารี เขาก็เป็นคนสอนด้วยซ้ำ ได้จากเขามาเยอะๆ แต่ในวันที่เลิกกันเขาไม่ได้อยู่สอนแล้ว เราทำอะไรไม่ได้ การที่ทั้งเลิกกันมันไม่ใช่แค่คนใดคนหนึ่งแย่ มันมีอะไรมากกว่านั้น